วิเคราะห์บอล by เบนเทนโร Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าลงทุนในค่ำคืนวันอังคารนะครับที่ สิบ หก ก็ต้องบอกว่าวันนี้ยังคงมีฟุตบอล ให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันอีกเพียบเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในส่วนของ คู่แรกนะครับ จะไปรีวิวกันที่ปารีสครับจะต้องบุกไปเยือนบาร์เซโลนาส่วนดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอตเลติโกมาดริดถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ สำหรับคู่แรกครับบาร์ซ่าเนี่ยเกมแรกพวกเขาบุกไปเอาชนะ ปารีสไปได้นะครับสามประตูต่อสองส่วนผลงานห้าเกมหลังนะครับก็ต้องบอกว่า บาร์เซโลนานั้น ทำได้ดีด้วยนะครับ พวกเขาเนี่ยชนะห้าเกมรวดนะครับและล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปชนะคาดิสมา ศูนย์หนึ่ง ก่อนหน้าถล่มไม่ขออภัยครับก่อนหน้านี้ก็ชนะรามัด หนึ่งศูนย์ ถล่ม แอตมาดริด สามศูนย์ แล้วก็ชนะ นาโปลี สามหนึ่ง นะครับ ส่วนในฝั่งของปารีสเนี่ยนะฮะได้พักมากกว่าหนึ่งอาทิตย์ด้วยกันนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดกับ โรลยองก็ถูกเลื่อนออกไปทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้บาร์เซโลนาแค่เกมเดียวนะครับจากห้าเกมหลังสุดในทุกรายการในฟุตบอลลีกเนี่ยเสมอแก๊กมองฟุตนะครับในฟุตบอลถ้วย ชนะแลนแล้วก็ชนะมักเซยสองประตูต่อศูนย์ส่วน line up วันนี้นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง อะไรมากเลยนะครับจากเกมที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า ปารีสนะครับยังคงจัดตัวผู้เล่นแบบชุดใหญ่ สี่สามสาม นำทัพด้วยนะครับกอนคาโลรามอสนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้อุสมาเดเบเล่ วอลเลงเซเลอิโมเล่นะครับมานูเอลอูกาเต้วิทินยา ต้องบอกว่าแนวรุกอยู่กันครบวันนี้ส่วนแนวรับนะครับมีมาคุนยอสลูคัสเบราโด แล้วก็เออร์นันเดสครับทางขวาเป็น ไอคราฟฮาคิมี่ ผู้รักษาประตูมีเจลูจิดารุมานะครับในฝั่งของบาร์ซ่าวันนี้ สี่สามสาม ครับนำทัพโดยลาฟินยาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ลามิเน่ยามาลนะครับแล้วก็ตรงกลางสามตัวมีเฟรนกี้ดิยองอีกายกุนโดกันครับเปดี้ส่วนแนวรับสี่ตัวมีเปาคูบาซี่นะครับโดนาโรโค ทางซ้ายเป็นชาวคาเซโลครับทางขวาเป็นคุริคุนเด้ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอังเดรเซเจน เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก็ ต้องบอกว่า ทั้งสองทีมเนี่ยนัดที่แล้วต้องบอกว่าผมดูเกมสดอยู่ แล้วก็เป็นปารีสเนี่ยที่ทำได้ดีในเรื่องของ speed เกมนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกมบุกแต่ว่าด้วยประสบการณ์ความเก่าเนี่ย เทียบกันแล้วเนี่ยชั่วโมงบินของบาร์เซโลนายังคงดูมีมีมากกว่า นักเตะชุดนี้ของ ปารีสนะครับต้องยอมรับว่าบางตำแหน่งของบาร์ซ่าเนี่ยมัน ค่อนข้างจะข่มไม่ว่าจะเป็นทั้งอีกายกุนโดกันโรเบิร์ตเดวานดอฟสกี้นะครับ แล้วก็ในรายของมาร์คอังเดรเซเตนผลงานอย่างชาวคาเซโลก็ ต้องบอกว่าประสบการณ์พวกเขาเนี่ยช่วยได้เลยจริงๆนะครับส่วนในฝั่งของปารีสทีมพลังหนุ่มวันนี้ รูปเกมอ่ะคงจะไม่ได้เป็นรองหรอกแต่ว่ามาเจอบาร์ซ่าในสภาพที่ต้องบอกว่าพวกเขาต้องเปิดหน้าแรกเนี่ย และถ้า มาแลกกับบาร์ซ่าตรงตรงตรงนะครับผมมองว่า บาร์ซ่า counter attack คมๆสักฉากสองฉาก นะครับปารีสน่าน่าน่าจะมีแกว่ง ราคาล่าสุดเปิดมาบาร์เซโลนาต่อ ปปลบห้ามีโอกาสเหมือนกันที่ที่จะจบเสมอสูงเหมือนกันคู่นี้นะครับเพราะว่าจบเสมอบาร์ซ่าก็เข้ารอบ แต่ว่าผมมองว่าวันนี้ปารีสไม่มีทางเลือกอ่ะคือต้องต้องชนะเท่านั้น ก็เลยมองว่าจังหวะที่ปารีสไม่ไม่เฉียบขาดไม่เฉียบคมเหมือนเกมที่แล้วเนี่ย อาจจะทำให้ บาร์ซ่าเนี่ยนะครับเบียดชนะได้ในบ้าน หนึ่งศูนย์ ก็ฟันธงว่าบาร์ซ่าไม่น่าแพ้นะครับคิดว่าเอาหูไปแลกหัวครับดอร์ทมุนด์เจอกับแอตมาดริดเกมแรกแอตมาดริดชนะมาก่อน สองหนึ่ง นะครับทั้งที่นำก่อน สองศูนย์ ด้วยซ้ำนะ ส่วนผลงานสามเกมหลังดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับคือเพิ่งจะบุกไปเฉือนกลับมา สองหนึ่ง ก่อนหน้านี้แพ้สุดการ์ดแล้วก็แพ้มาดริดส่วนตาหมีชนะสามเกมรวดเลยครับชนะเบียร์เรอัลชนะดอร์ทมุนด์แล้วก็เพิ่งจะถล่ม กิโรนาไปสามประตูต่อหนึ่ง ส่วน line up วันนี้ครับ ลูกทีมของเดโก้ซิเมโอเน่มาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นยาโนบัก โคเซ่มาเรียจิเมเนสนะครับเอเล็กวิเซลแล้วก็อาฟิเกตาเป็นแนวรับตรงกลางสามตัวครับโกเก้เดอปอลยอเรนเต้ ฟูลแบ็กทางขวาเป็นโมเรนาทางซ้ายเป็นมันดาว่าคู่หน้าอองตวนกริสมันนะครับกับอัลวาโรโมราต้าส่วนดอร์ทมุนด์วันนี้ไม่มีอะไรจะต้องต้องเสียใจแล้วคือต้องเปิดเกมแรกอย่างเดียวนะครับ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นกิเกอร์โคเบลนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟมีนิโคลัสชาร์ลเดเบกยืนคู่กับแมตต์ซุมเมลแบ็คขวาเป็นจูเลียนเอเลสันทางซ้ายเป็นแมสซันนะครับตรงกลางมีเอมเรชานนะครับมาเซลบิเซอร์จูเลียนแบนในลุกมีจอร์แดนซันโชนะครับนิโคลัสโฟเคิร์กรวมมาถึงดอนเยลมาเล่นจริงๆผมผมมองว่าคู่เนี้ยสูสีแต่มองว่าเกมที่แล้วเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องต่อแอตมาดริดแล้วก็จริงๆนะครับชนะไป สองหนึ่ง เกมนี้เปิดมา rate ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับคือดอร์ทมุนด์ยิงหนึ่งลูกสกอร์เท่าก็ต้องต่อเวลาหรือว่าโดนจุดโทษดังนั้น choice เดียวที่ดอร์ทมุนด์มีคือต้องต้องชนะเท่านั้นนะครับต้องชนะเท่านั้นแล้วก็วันนี้เกมรุกก็คงหวังมุ่งไปที่สปิเซอร์กับจูเลียนแบนนะนะครับส่วนแนวแนวกองหน้านี่ก็จะมีโฟเคิร์กแหละที่พอฝากผีฝากไข้ได้ ในฝั่งของมาดริดวันนี้มารับเต็มตัวนะครับแล้วก็เล่น counter attack ก็ผมมองว่ามาดริดถ้าไม่เหนียวพอเนี่ย เจอกับดอร์ทมุนด์ที่ต้องบอกว่าเสียงเชียร์ในบ้านนะนะครับตอนนั้นแฟนเนี่ย มีโอกาสที่แอตมาดริดจะพลาดท่าปราชัยนะครับก็มองว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์น่าจะเบียดชนะได้ก็ฟันธงว่า เอาหูไปแลกหัวเหมือนกันนะครับเหมือนทั้งบาร์เซโลนานั่นแหละที่ได้เปรียบก็น่าจะมีโอกาสเบียดชนะ วันนี้ต่อไปที่ บาร์ซ่านะครับกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สองตัว บี น่าจะทำให้ท่านรับทรัพย์รับตังค์กันไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าจะต้องให้เลือกเน้นหนึ่งตัวใช่ไหม หนึ่งทีมเลยผมว่ากัดฟันต่อดอร์ทมุนด์นะครับในบ้านก็ไม่อยากแพ้แหละนะครับเต็มที่ก็เสมอมองว่าไม่แพ้ครับแล้วก็น่าจะ สอนบอลมาดริดเลยวันนี้นะครับเพราะว่าเกมที่แล้วเองก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงท้ายเนี่ยมาดริดแอตมาดริดเป๋เนี่ยพวกเขาเจาะเกมยังไงเล่นยังไงดังนั้นเกมวันนี้ไม่น่าพลาดนะครับในบ้าน เน้นเป็นดอร์ทมุนด์ครับมีโอกาสเบียดชนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านโชคดี เฮงๆเลยๆครับ